วานนี้ค่ะมีเหตุฆ่าชิงทรัพย์หญิงสูงวัยนะคะอายุ 74 ปี ที่ร้านเสริมสวยช่อทิพย์ใกล้กับท็อปแลนด์พลาซ่าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไล่เลียงเหตุการณ์กันนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุฆาตกรรมภายในบ้านพักนะคะ ที่เกิดเหตุก็เป็นตึกแถว2ชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ เปิดเป็นร้านเสริมสวยค่ะ ชื่อว่าร้านช่อทิพย์อยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์พลาซ่าจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็ไปพบศพนะคะของผู้ที่เสียชีวิตค่ะ เป็นหญิงสูงอายุ ทราบชื่อว่านางบัญญัติกันทองอายุ 74 ปีด้วยกัน และเป็นเจ้าของบ้านพักหลังดังกล่าวค่ะ เสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำหน้าที่ลำคอมีบาดแผลถูกของมีคม บาดลึกนะคะ เป็นแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่จนเลือดไหลนองเต็มห้องน้ำค่ะ ตรวจสอบทรัพย์สินนั้นพบว่ามีสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทสร้อยข้อมือหนัก 50 สตางค์และแหวนอีก 1 วงค่ะ เบื้องต้นก็ได้รับแจ้งว่ามีมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านพักในช่วงเช้า ก่อนที่ทางด้านของลูกสะใภ้ผู้ที่เสียชีวิตนะคะ จะเข้ามาพบศพค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ส่งชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อที่จะหาเบาะแสร่องรอยของคนร้ายค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ตายหรือผู้เสียชีวิตนี้นะคะ ก็อยู่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว
ค่ะ
แต่ว่าครอบครัวของเขาอีกหลายคน เช่นลูกชายเอ่ยลูกสะใภ้เอ่ย
อืม อืม
อยู่ระแวกใกล้เคียงกันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ผู้ตายเนี่ย ลูกชายคนที่2ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าพ่อของตนเองเนี่ยก็เสียชีวิตไปเมื่อ2ปีที่แล้ว
อืม
จากนั้นแม่ก็ขออยู่คนเดียวมาตลอด เมื่อก่อนเนี่ยร้านนี้ก็เคยเปิดเป็นร้านเสริมสวยนี่แหละค่ะเขาก็ทำมาตั้งแต่สมัยสาวๆแต่ว่าพอ
ค่ะ
คู่ชีวิตของเขาเสียชีวิตลงเนี่ย ลูกเองก็บอกว่าอยากจะให้พัก แต่คุณแม่ไม่ยอมพักค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะทำเหมือนแบบเหงาๆก็เปิดร้าน
อืม ยังมีแรงทำอยู่
ใช่ค่ะก็อยู่ไปทีนี้ด้วยความที่เขาก็เป็นห่วงเพราะแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะสำหรับลูกชายคนที่2นะคะก็บอกว่า ไม่ต้องทำแล้วล่ะอยากให้แม่เนี่ยมาพักอยู่ที่เดียวกัน เคยขอให้มาอยู่ด้วยกันแต่แม่ก็ไม่ยอมไปค่ะ จนตอนนี้เกิดเหตุนี้ขึ้นมานะคะ โดยด้านนายเพชรเรือนโชมอายุ 48 ปี ซึ่งเปิดร้านซ่อมรองเท้าอยู่ข้างบ้านของผู้เสียชีวิตเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตอนประมาณ 9 นาฬิกาหรือ 9 โมงเช้าเนี่ยมาเปิดร้าน เห็นรถที่น่าจะเป็นรถผู้ต้องสงสัยเนี่ยแหละค่ะจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าร้านเลย
ค่ะ
ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าเห็นผู้หญิงคนนึงเดินออกมาก่อนที่จะหายกลับไป เพราะว่าก็เหมือนเป็นลักษณะของลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่า ดูลักษณะท่าทางก็คือรูปร่างท้วมๆอายุประมาณ 30 ปี คล้ายๆทอม แต่ก็คิดว่าก็เป็นลูกค้าทั่วไป
อืม
โดย ตำรวจเองเนี่ยก็ได้บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บหลักฐานครบหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้
อืม
เราก็ได้ทราบแล้วค่ะว่าใครคือคนร้ายใช่ไหมคะคุณมยุรี
ใช่แล้วค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทำงานกันอย่างรวดเร็วค่ะเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ
11 นาฬิกา
ค่ะ
แต่ว่าก็มีผู้ที่ไปพบศพก็คือในส่วนของลูกสะใภ้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปใน สถานที่เกิดเหตุนะคะก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆส่งผลให้วันนี้ค่ะรวบแล้วค่ะสำหรับมือฆ่าปาดคอคุณยายอายุ
ค่ะ ค่ะ
74 ปี ทางด้านของคนร้ายค่ะสารภาพว่าปมเหตุนั้นเกิดจากไม่พอใจที่ผู้ตายตัดผมให้ไม่ถูกใจ จึงได้มีปากเสียงกัน หลังจากนั้นค่ะก็ใช้มีดที่อยู่ในที่เกิดเหตุลงมือปาดคอคุณยายค่ะ